อ่ะสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ก็มาพูดสักหน่อยนะครับผมมีน้องท่านหนึ่งนะเขาเคย ถามมานะครับผมว่า นกกรงหัวจุกนะครับผมเมื่อมาขอซื้อแล้วนะครับผมถามซื้อแล้ว แล้วเจ้าของไม่ขาย นกกรงหัวจุกตัวนั้น จะชอบตายจริงหรือไม่นะครับผมก็มาขอพูดคุยในคลิปคลิปนี้นะครับผมว่าความเป็นไปได้ จริงๆนะครับผมมันไม่เกี่ยวนะครับผมแต่มันอาจจะเจอกับเหตุการณ์บังเอิญนะครับผม หรือเพื่อนๆจะไปถามซื้อนกใครอะไรประมาณนี้ก็ไต่ตรองก็ได้ดีนะซื้อเราไปถามซื้อแล้วเราก็ซื้อให้จริงนะครับผม ต่อรองราคาแล้วก็ซื้อให้จริงให้เป็นของจริงไอ้แบบนั้นไม่เป็นไรนะครับผมแต่อย่าไปต่อเล่นต่อวานะครับผมบางทีบางครั้งนกเก่งเขานะครับผมอ่าอยู่ดีๆเราไปถามซื้อนะ วันสองวันอ่าโดนผึ้งชัยตาย อ่าแมวกัดแมวตบตายอะไรประมาณนี้นะครับผมวาบลงนกตาย เออโดยเรื่องที่ว่าความเชื่อว่าถ้าเขาขอซื้อนกกรงหัวจุกแล้วไม่ขายจะตายนะครับผม อ่าเรื่องเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับหลายอย่างนะครับผม อย่างเช่นนะผมเคยไปซื้อไก่เจ้มานะครับผม อ่าแล้วมันร้องเยอะใช่ไหมเลยมีคนถามซื้อในสนามแบบนั้นนะ สมมุตินะผมไปเข่งนะเออแล้วก็มาถามซื้อแล้วผมไม่ขาย ในเวลาที่ไม่เกินเดือนสองเดือนนะครับผม อ่า สุนัขบ้านผมหรือว่าหมานะครับผมมันก็หลุดไปกัดไก่ของผมนะตัวที่เขาขอซื้อมา แปดพัน บาท เออเขามาขอซื้อ แปดพัน แต่ผมไม่ขายนะครับผมเพราะว่าผมซื้อมา สองพันห้าร้อย เลยนะครับผม พูดง่ายๆก็คือ มันมีราคาอ่ามันก็ยังไม่ได้ราคาเท่าที่เราวางไว้อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ก็ขอบคุณคำถามนะครับผมที่เคย ที่ถามมานะเออแต่เรื่องนี้นะครับผมก็ขอฝากบอกเพื่อนๆไว้เลยว่า อย่าไปถามซื้อมั่วนะครับผมบางคนเดี๋ยวจะเจอเจ้าของเขาเคืองเอาได้โกรธเอาได้นะ อ่าแล้วก็เขามีแก้เคล็ดนะครับผม แก้เคล็ดที่ว่านะครับผมก็คือมีมีการเปิดราคานะครับผมราคาให้เวอร์เวอร์ เหมือนเขาซื้อมา สามพัน ห้าพัน ฟอร์มกำลังดีเขาก็ตั้งเลย สองหมื่น สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับผม เพื่อให้นกมีราคาที่เขาซื้อไม่ถึงและนกจะไม่ตายนะครับผม อ่าหรือว่าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการถามซื้อแล้วนกตายก็ สามารถเล่าประสบการณ์เข้ามาข้างใต้ เม้นใต้ใต้เม้นนี้ได้นะครับผม อ่าประสบการณ์นี้นะครับผมก็มักจะเจอหลายๆคนนะครับผมเพราะว่า พอเขาถามซื้อแล้วไม่ขายขี้ตายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนกที่เราเลี้ยงแล้วเราชอบก็บอกแล้วโอ้ ร้องดีมีแม่บทมีเพลงหัวคกมีเพลงเม็ดกุ้ยจีปัดก๋วยเตี๋ยว พอสักพักนะพอเขาขอตามตามซื้อขายไหมแต่เขาให้ราคาถูก เราไม่ขายเพราะมันไม่ได้ราคาดังที่เราตั้งไว้นะครับผม อ่าทีนี้พอนกเราตายนะครับผม เราอาจจะโกรธคนถามได้ประมาณนี้นะครับผมที่น้องก็สงสัยถามว่าจริงไหมมันก็มีนะครับผม มันไม่ได้มีส่วนหรอกแต่ว่ามันอาจจะบังเอิญนะครับผม ประมาณนั้นก็เลยมาทำคลิปนี้พูด ให้ฟังนะครับผมอ่าคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกมักจะประสบปัญหาเจอกับ อาการประมาณนี้นะที่ตามซื้อไอ้นี้นะครับผมคนก็แขวนตามบ้าน ร้อยวันพันปีแขวนอยู่สองสามปีสี่ปีห้าปี ไม่ตายถามซื้อปั้งเดียวอาทิตย์เดียวไม่ขายตาย มันก็มีนะครับผมความบังเอิญเล็กๆน้อยๆมันก็ มีเยอะอ่าแล้วก็ตอนนี้ใกล้ เข้าสู่วันปลดล็อกนกกรงหัวจุกเรียกวันตัดสินนะครับผมเราก็ รอลุ้นกันได้นะ อ่าปลดไม่ปลดเราก็ต้องลุ้นกันสักนิดนะครับผมอย่างน้อยเราก็มีโอกาสนะครับผมโอกาสที่ว่านะครับผมในการปลดล็อกครั้งนี้นะ ถ้าปลดล็อกได้ ผมเชื่อว่า หลายๆคนนะครับผมก็จะดีใจนะครับผมอ่า เขาต่อสู้กันมานานนะครับเพื่อนๆคิดดูกี่ปีแล้วนะครับผมไม่เคยมีการพูดถึง การปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมมีมาจริงจังปีสองปีนี้นะครับผม อ่าจริงๆเขาเดินดำเนินการมานานเลยนะแต่ว่าข่าวเพิ่งมาได้ยินสามปีนี้นะครับผมเข้มๆเกี่ยวกับการ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมถ้าปลดนี่ก็คือ เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะเพื่อนๆดูเวียดนามนะเวียดนามเขาเลี้ยงนกส่งขายมาไทยนะครับผมแต่ไทยส่งขายไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย อืม แค่เข้ามาทางเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้ก็ฝากรถเข้ามาได้แล้วนะครับผมแต่ประเทศไทยทำไมเรา มองเห็นจุดนั้นจุดนี้นะ เออก็สามารถหาตังค์ให้กับอ่าประชาชนชาวไทยได้นะครับผมเม็ดเงิน เข้าไทยอีกมหาศาลนะครับผมพัฒนาเจริญก็ ประเทศจะได้เจริญพัฒนานะครับผมอ่า ผมบอกเลยว่าจุดนี้นะครับผมมันมี เม็ดไรเม็ดเงินกำไรเยอะนะครับผม เพราะว่ามองประเทศเพื่อนบ้านรอบๆนะครับผมก็เขาก็ เลี้ยงกันเยอะนะครับผมนกกรงหัวจุกนะ เออมีพี่คนหนึ่งบอกนะครับผมมีทั้งเก่งลีลานะครับผมเก่งลีลาเก่งท่าทางไม่ใช่แค่นับเสียงนะครับผมบ้านเขาไปไกลนะคงบ้านเขาลูกหนึ่งเป็นแสนก็มีนะครับผม อ่า แต่พูดถึงกรงนี้ที่บ้านนะครับผมพ่อผมเคยไปซื้อกรงฝังมุก กรงนกกรงหัวจุกก็แพงนะหลายหมื่นนะครับผม แล้วก็เป็นกรงสวยๆนะครับผมแล้วก็มีบางลูกนะที่ยังอนุรักษ์มาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผมกรงตกทอด เล่นมาพวกผมเล่นมาเป็นยี่สิบสามสิบปีมั้งครับผม อ่ะยังมีกรง ที่สวยๆงามๆอยู่ให้ได้เห็นเพราะว่า ตอนเราทำไหมเราใช้ไม้ที่ดี อันนี้มีผลนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไปซื้อไม้ที่ไม่ดีนะครับผมกรงไม่ดีในการอ่าที่เก็บรักษาในอายุมันจะน้อยนะครับผม อ่าแล้วผมก็อยากจะฝากไว้ให้ใต้เมนนี้ให้เพื่อนๆได้ คอมเมนต์กันดูนะว่าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการอ่า ถามซื้อนกแล้วไม่ขายโดนเขาเคืองบ้างหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรหรือมีคนมาถามซื้อนกเราเดี๋ยวเราไม่ขายนกเราจะตายไหม เอออยากรู้เหมือนกันก็คอมเมนต์เข้ามาให้ เอฟ ซี ท่านนี้ได้หายข้องใจนะครับผม ใครมีความรู้ข้อมูลประสบการณ์อะไรก็บอกมาได้ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับผมแชร์ประสบการณ์นะครับผมไม่ใช่แค่ว่า ฟังได้นิดเดียวนะเออก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับผมใครมีก็สามารถป้อนได้นะ เพราะว่าในกลุ่มก็จะเป็นนกกรงหัวจุกส่วนใหญ่นะครับผมส่วนมากเป็นคนหัดเลี้ยงอ่า ชอบนกกรงหัวจุก อะไรประมาณนี้หรือว่าผสมพันธุ์มีหลายคนนะครับผมที่ผสมพันธุ์นกกรงหัวจุกเก่งนะ บางคนก็บอกพี่ผมได้เป็นสิบตัวนะครับผมต่อปีนะ อ่าพี่ปีผมได้เป็นยี่สิบสามสิบตัวเลี้ยงเยอะผสมเยอะติดเยอะอันนี้ก็ นับถือนะครับผมคนไทยเป็นคนเก่งนะครับผม แล้วก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่อไปนะนกกรงหัวจุกอาจจะเป็น สัตว์อีกตัวนึงของประเทศเรานะครับผมที่ สร้างมูลค่าได้อย่างมากมายนะ อ่าวันนี้ผมก็มา พูดถึงการ ประสบการณ์เออซื้อขายนกกรงหัวจุกแล้วกันนะครับผม ว่าเขาถามซื้อนะถ้าไม่ขายตายจริงไหม คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลข่าวสารอะไรก็จะมาแจ้งในช่องนะครับผมสวัสดีครับ